Sabbaṃ sappādaniyañhi appamādena sampādāti. กิจทั้งสิ้นนี้จะพึงบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ ด้วยความไม่ประมาททุกเมื่อเท่านั้นแล ดังนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาสวดติลักขณาคาถาลักษณะสามอย่างต่อหน้า 43 วันนี้เปิดไปทวนบทสวดบทเสริม วันนี้จะได้สวดพระคาถาชินบัญชร เป็นบทเสริมในค่ำคืนวันที่ 11 ได้เป็นเกราะป้องกันภัยหน้า 143 143 คาถาชินบัญชรหน้า 143